ขอกล่าวสวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนเจอกับสาวบ้านป่าพากิน วันนี้สัญญาพามากินนะคะอันนี้หมู ทรงเครื่องค่ะ หมูหมกทรงเครื่องดูสิคะพี่น้อง พี่น้องค่ะ อันนี้ก็แจ่วบองนะคะแจ่วปลาร้านะคะพี่น้องเผ็ดๆก็มีผักนะคะ นี่ ผักกระถินแล้วก็กระหล่ำนะคะพี่น้องแล้วเออไอ มะเขือพวงแล้วก็ ถั่วพลูนะคะพี่น้องค่ะ วันนี้อาหารบ้านๆแซ่บเวอร์ค่ะพี่น้องขอเปิดมือจ้าพี่น้องค่ะ ล้างมือก่อน มาค่ะ นี่ค่ะหมู นี่หมกหม้อ หมูเจียวปลาร้านี่อร่อยแซ่บนะคะพี่น้องค่ะดูสิ มีตุนตอนด้วยนะคะพี่น้องค่ะ อืม มาค่ะ อืมอืม อืม มาเด้อพี่น้อง สะใจ อืม อืม อร่อย อร่อยมากพี่น้องค่ะ อืม เวทเอาเจ้าเหรอ ไม่ใช่นู่นเวเออนู่นไหนเออก็ฮะ <laughs> มาครับพี่น้อง อืม มีอะไรกินกันไปเด้อพี่น้องเลย อืม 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 อร่อยพี่น้อง อืม อืม หมกแบบบ้านๆ พ่อสัญญาชอบมากเลยแบบเนี้ย ใครชอบอืม อืม อืม โหระพาก็มี อืม อืม อืมหอม อืม อาหารอีสานบ้านเรานะ กินอะไรอร่อยหมดนั้นนะ คน ดีใจนะคะ เกิดมาเป็นคนไทยแล้วก็คนอีสานนะครับพี่น้อง ดีใจมาก คือว่านะคะ อาหารแต่ละภาคก็ไม่เหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ อืม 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 อร่อย โหระพากินกับแจ่วอร่อยนะ หอมค่ะ พี่น้อง เจียวปลาร้า อืม อย่าเสียบอะไรบ้าๆเนาะ อืม อืม เป็นตอนก็มีเป็นตอนครับพี่น้องค่ะ ปลาเป็นตอนแซ่บ มาเลยพี่น้อง อืม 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 ว้า อร่อย อืม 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 มาเลยจ้าพี่น้องค่ะอร่อยมาก อืม อาหารอีสานบ้านเราอร่อย อืม เผ็ด อืม คือข้าว อ่ะ อืม อืม อ่ะ อร่อยจริงๆ โอ้ย โอ้กินข้าว กินน้ำอร่อยมากครับพี่น้องขาอร่อยจริงๆ อิ่ม โอ้ย เจียวปลาร้า แซ่บกับผัก ฮะ โอเคครับพี่น้องค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสอนยาขอลาจากก่อนนะคะทุกคนค่ะขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า